ว้า <laughs>
ซาเดินจะวิ่งใส่ไปถอดกันเขาเก็บก่อน ไหล
ว้าว หางอะไรเอ่ยปลาดุก ปลาดุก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 ว้าย อุ้ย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 นี่นี่อุ้ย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 เอาไปเอาไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาบ่ได้สักลงพูดแล้ว ว้าวนี่ นี่อุ้ย อุ้ย นี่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 ตัวนี้ปลาเสื่อมอุ้ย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 เอาไปได้ซ้ำนี่นี่สองสามตัว นี่เห็นหลังมัน นี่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 ไปเลยไปแล้ว นี่ ปลา เบิ่งไหมมันกำลังมา ใส่คุ เอา ปลา มึงมันไหลมา นี่
นี่จอบนั่นแม่ คุณลุงยิบแล้วนะ พาออกไปเสร็จคุณเลยพ่อ
ปลา
อย่าจับสวิงคุณซาแม่
ปุ่นปลา ตะสะออน
ปลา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 
ปลาเด้อ
ปลา
ปลา นี่ ปลา ปลานี่มาแท้ๆปลาไหลนี่เหรอ ไหลมันเรื่อยๆๆปลา ปลา อันนี้แห้งจ่อจะมากันหลาย
ไม่ปลาแม่อยู่ลุ่มปลาน้อยอยู่เถิง
ปลา ปลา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  เงย ปลา มันจ่อยุ่ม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 เลยปลา ปลา เห็นไหม อันนี้ปลานิลใหญ่ อันนี้มีปลาดุก ปลาหยัง ปลาเสื่อมน้อยหลายแท้หลายว่าเนาะ
ขึ้นมาให้มันออกมาเล่าที่ปลา
งมเป็นลางเด้อ เพิ่นบ่ได้ให้งม งมเป็นขยมขยมก็ยังงมบ่ได้ละ
โอ้โห
จะวิ่งเลยนะ เต็มหน้าเลย เต็มหน้าจออีก
โอ้ย ประมาณโลปลาย
โอ้ โลปลายเกือบเข้า 2 โล เกือบเข้า 2 โล
ปลาหมอ 16 เซน
เบิ่งแต่อัน
ตู้ซีนบ่ปวด ตู้ซีนว่ะ เพิ่นเอ็ดสุดแล้วนี่
ใส่
บ่ได้
เกือบโบกอีกเลย
แฟน
เกือบบูด
โอ้ นี่ปลาตัวนี้
แม่น ใบไม้ ยังห้องนี้มีสองห้องเนาะ ห้องนี้เอาแล้ว ยังห้องนี้ นี่
มีปลาเข็งปลานะ
ยังไปเลย
กว่า
สวิง เอาสวิง
เบิดแล้วนะ
นี่ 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 โอ้
ก็ไปใส่เฟซบุ๊กอะ ระวังนะ เรียกเจอ
แก้วหลายๆ
ได้เลย สองคน
อยู่เบื้องนั่นน่ะ เมื่อกี้ยังท่ม ขี้ตมท่มเด้
ป้าไปดูเลย
ตอนนั้นน้ำกำลังลงมาที่สลาม
ปลานิลตัวนี้ตัวแรกเลยใช่ปะ
ปลานิลมีแต่ตัวเดียวนี่หวะ
โอ้ ตัวนี้นะ สองตัวเลย ตัวใหญ่ๆ เลย
เอามีสองตัว เออ ก็สิอยู่หั่นติซั่น
ปลานิล ปลานิล ปลานิลเลย
ปลาตอง
อยู่หั่นแหละ ไปแล้วปลานิล
ปลาแก้วนะ เดี๋ยวนี้ได้บุกปลาเสื่อม ล้างปลา
กินแค่นี้ผมถ่าย
โอ้ กุ้งก็มี
ปลาดุก ปลาค่อ ปลาดุก ปลาค่อ เด้ นี่ นี่ ไปนี่แหละ นี่แหละ นี่แหละ
เต้นก็นั่นแหละ มันก็ขึ้นมา
นี่ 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 ปลาดุก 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 โอ้ย ไปเลย
กุ้งนะ กุ้ง
เอาเหรอ
ไปแล้ววะ เอาไปแล้ววะ
เอาเรื่อง
อยู่ในจานหนึ่ง คอยไขว่ลงมาสิครับ
นี่
มันมีปลาดุกกับปลาค่อประมาณ 3 โล
เอาไป
วัดบ่ได้ วัดเอามาแห้งบ่ได้จักโต
โอ้ย ปลานิลมาอยู่ สองตาแล้ว สองสามโต
อู้ นี่ นี่หัวมัน นี่
เด้ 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 อุ้ย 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 นี่ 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 อุ้ย อุ้ย เอาแม่ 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 ตัก จวด เออ ดิ
มือข้ามือกาว มือวัด จับ
แม่เซอร์เลย
เสื้อสิเดกเสื้อละบ่
มาหาป้าก็บ่ป้า
มันโดด มันแหงบ่แหงปลา
เยี่ยมซ้ายเด้อ มันกามอยู่ครับผม
หอยตะกุ่มบ่ต้องเอาเจ้าเด้อ
ยังอยู่หั่นแหละปลาดุกน่ะ ยังบ่ออก
เบิ่งซื้อเลย
เอาละ นี่ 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 ปลาหยัง ปลาหยัง ว้าว ปลาเสื่อมน้อย ว้าว ดี
เนี่ยแก้ว
ฮะ เอาปู เอากระวิ่งมาก่อน
ครับ
กระวิ่งข้าม
เอาเลย เดี๋ยวที่เอาตามเอา
เอาไปช่วยเขากิน
ไปไหม ไปไหม เอา
ตายที่นี่
ตายสิที่นี่
ตายที่นี่นะ
ยาวขึ้น
ระวังเนื้อแก้วนะ แก้วง่าย
เอาปลาแห้งนี่จะได้ไหม ปลา เอาไปทอด มาทอดทอด ย่างมาใส่เลย กิ้วเอาไปมันเข้าก้อย
ปลาค่อ โอ้โห โอ้โห โอ้ ไปแล้ว โอ้ ตัวบักใหญ่
ไปเลย ไปลงบ่วง
มาแต่เกิบ มาแต่ตีน
ว่าบ่ได้เด้อ
พุ่นไปพุ่นแล้วเพาะ
ย้ามันลงไปตามใต้น้ำนู่นน่ะ ไปลาดแม่
พุ่น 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 จับแม่
เอ็ดว่าจะบักได้หน่อย อีตายตอนนั้นอีพูดในรถพุ่น
เขาบ่ใส่เบ็ดเนาะ ใส่ตะกุ้งมีปลาซิวหลาย
อยากได้ปลาซิวไปพวกได้เลยจะไปเหือนคุณ
อันนึง อันส้มมา มันจะยาวกว่าซอสนะ เสื้อมันซอส
ซอสบ่ทัน
มันบ่มีเทอมมีท่า มันบ่
ย่างมาทางพุ่นแล้วก็ปบไปทางหลัง โอ้โห แต่มันก็ดับเลย
บวกบ่ใหญ่ละบัดนี้ แต่กินน้ำขึ้นหลายนะ ดูดลงไปเกือบหมด
มันเน่า
งามขนาดปลาซิวเนี่ยนะ ว่าอันนี้ก็เปื้อน
โอ้ย มันเปื้อนแห้งอะไรนะ
มันได้ปลาค่อเต้นเอาเลยรถ
ไม่
เอาตัวงามๆ มาเพื่อไปโกย
น้อย
ยายรถมันเพิ่มกุญแจอะไรที่ กุญแจ
ลูกน้อยมานั่ง
12 โมง เนี่ยแต่ปลาแข้งตัวนั้นนะเออสี่ก้นอยู่หันขี้ดินท่วมหัวมัน
นี่
ไปกระวิ่ง
ได้ไหม มันสลบอยู่อันขี้ตม
มันเมา
เอ้า ต้องทำไปเลย
ก็ได้อยู่นี่เด้
มาเอา รถ
ตัวไล่คูบเก่าเฮ้ยเบิ้งอยู่นี่
นะซื้อน้ำมันนะกูพาไปพูด
จังได้คลิปอีก
ในคลิป ถึงว่าเรียกได้ห้วยดิ ตอนนี้ที่แล้วบัตรที่มีเวลา
แม่นะคันแม่นเฮางมแล้วบ่ได้ปลาดุกอ่ะ คันเฮางมแล้วอุ้ยอุ้ยโดดกับคืน
มันยังเมาอยู่ในหอยตีนนี่เลย
แม่น มันลงหอยตีนมันลงหูมัน เฮาเหยียบไล่เลยเด้
ไป
ป้าป้ามึงคอยตักเอาแม่เบิ่งปลาซิวแม่หน้ามันไล่ลงหั่นน่ะควายควายหูมันนั่นละเอาลงมาแม่
มีอยู่ได้ป่ะ
เพิ่นสิเอาปลาซิวไปก้อยน่ะ ป้า ป้าปิงนี่แซ่บสุดเลยนี่โบจับ โอ้ยคอยเราจะจับได้บ่เนี่ย
มันที่เขาหอยตีนเลยล่ะ
ปลาดุกน่ะ เออ
เอาลงไปมันเข้าไป
อุ้ยจับเอาซื่อๆบ่ต้องเข้าก็ได้นั่นเนี่ยเอาแม่ปลาดุกน่ะเห็นแล้วบ่เอา
มาเอละ
เออ อุ้ยอุ้ย ว้า ปลา ปลาเสื่อม โอ้ เอาละ ปลาเต็มบิ่งแล้วบัดนี้ โอ้ปลาดุกปลาดุก โอ้ เวลา โอ้ ปลาดุกปลาดุกโอ้
จับปลา
เห็นไหม
ปล่อยบิดเอาไหน ฮะ
คอยบิดเอา
ปล่อยบิดแล้วมันจะได้เมื่อปลา
โอ้ยเพิ่นเอาบ่ลงอีก
ต้องไป ลงเด้อ
ปลาดุก แม่
กันลุ่นมันจะเป็นปลาน้อย
ตายอะไรบ้างไม่ปากลูกนะ
ว้า มีแต่ปลาดุกปลาเสื่อมปลาซิว
ลงคุ้มมาแม่ อ๋อ แม่แม่เอาเนาะลายลาย ตะโตเด็ก ป๊าบนะ
ปลาดุกเนาะปลาดุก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 โอ้โหโหโหได้ปะ
โตนั่นก็ได้เตยละได้วะ
น่ะโอ้มึงพอจับปลาดุก
เอาเจอละน้อย
เอ้า
เป็น
เนี่ยเอล่าเอล่าแม่เอล่า เอล่าอันนี้เอออุ้ยอุ้ยอุ้ย
ต้องอะไร
นี่ บอนสะก็มี
มาปลาฉลาม
โอ้ ปลาดุกนะนะ
ลูกไป
ป้า
ป้า
ป้าบ้านนี้เป็นยุ่มเลย
โอ้ตายตาย
ป้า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  โอ้ ปักมือได้ ปลาเสื่อม หอยกับพอหอย
โซ่นั่นน้ำแห้งไว้ให้ล่างไปนะ
ครับ
รอทะเล ว่าเชื่อน้อยได้
แต่สวิตช์แล้วแบบ วิทย์แต่สวิตช์ ลาวะ
ก็ไม่เห็น
วิทย์แล้วสวิตช์
อ้ารถหัวปลาโค หัวปลาโค
อ๋อ
เอาฟากแล้วก็จะไม่ได้ไปเอาอ่ะ
กุ้งก็ตัวบักใหญ่อ่ะ
จะไม่ได้ไปถามคนส่งหวะ
มันจะไม่คิดต้อง
เจ้าบินไปให้เขาเจ้าตอกละ
มาเอาประกันมา เอา
ปลาซิวมันน่าเราจะได้อันกระเดิด
เขาว่าจังไรล่ะ
มันตักเอาเนาะ
ยังบ่ฮอดหรอหรือว่าแนวใด เอาแม่นว่าเดี๋ยวอันกวดต้นทางเด้อ
มือนี่มันบุม่านเลยมือ จับปลาอะไรคือตะกี้ละ
ป้า บัดนี้ยังจ่อยื้อๆอยู่เลย
ก็เก็บ บิดแม่
หอยวะ ฮะ
เอาเลย
อ้าวบ่ทอกบ่ทอก
มันขี้ดินเต็ม
เออย่ามัน เอาเส้นสามเพิ่นก็ได้
แห้งละ
เอาไปซ้อมอยู่เหือนทอกมันมาสิ นั่น
ให้ตัวมันบ่มีขี้ตุ้ม
อย่ามาเยี่ยมเด้อเมื่อ
เนี่ยพออยู่ทางหลังเจ้าพี่น่ะสนน้องเจ้าพี่น่ะจอเยอะๆอยู่
ก็วิ่งมากล้วยเอาดอนนี้นี่นะ
ปิ้งปลาดุกนาเนาะ
นี่เด้
มาโทษ
ตำแจ่วมะกอกเนาะสมะกอก
อยากเข้าละ
เอากระวิ่งเข้ามาที่รถมันไปทอกมารถ
ปิ้งปลาดุกนา
ไปทอกแล้วเอามาเซอร์เมอร์
ก้อยปลาซิว
เอาเลยเอา
พี่น้องเลย
อาจารย์ไปทอดก่อน
วิ
แกมละค่าใส่ ปุ๊บ
มีแต่แนวคักๆเนาะเข้ากันดี
มันเจ็บตีน
เพิ่นว่าปิ้งปลาดุกก้อยปลาซิวแจ่วมะกอก
ตามมันละ
แก้มเหล้าขาว
ยังอยู่แถวนั้นก็มีปลาเลยรถ
จับเบอร์ซ้ายเบอร์ขวาของเก่ง
เกินโล
ปลาดุกอยู่นี่ยังเอา
จงไว้ให้มันเกิดลูกปีหน้าได้หรอ
เกิดจ้องมันจักโตสองตัว
ลงก็ได้นะ
มีน้ำทั้งมีป่าเนาะ ในนาต้องมีข้าว
นี่กระเทียมนี่ พ่อแม่นี่บ้านป่ากับขี้คานตอนนี้ป่าอัน
ปลา โอ้โอ้โอ้
น้อยนึงก็เอาได้
นี่ไหม
ร้อย
ปลาดุก
เออ
เดี๋ยวลงมาได้
เอาไปไว้ได้ละ ปลาจนได้คู่หนึ่ง
อีกก่อนไปเนี่ยมาแล้วติ
ว้า
โอเคทุกคนน้องนี่สิเมื่อแล้วเนาะอ่านล้างปลาเบิ่งปลาหันแม่นไปเบิ่งที่ซองลงรถจ้าน้องสามนี่ อันนี้ทายให้เบิ่งขาวๆตอนล้างแม่นอยากเบิ่งคักๆมันได้สำเร็จแม่นไปเบิ่งที่ซองน้องรจาน้องสามกับแม่น้องปาน น้องนี่สิเมื่ออัน ยอดน้ำส้มก่อน
ปิ้งปลาได้ ยากเนี่ยก็มาเฮ็ดกินแล้วแหละ
ปลาดุกนี่ปิ้งแซ่บสุดแหละปลาดุก เอามากอกเออ
ก็มากอกก่อน
โอ้นาทีตอนแรกนี่เว้ากับแม่ตูนสิไปแกนเกี่ยว มองไปกันละ
ไปซอกสถานที่เด้อจุงกันไอ้บงพี่เด้อ รถลี่
ฮะ
อยู่เด้อไอ้บง
ไปลูกไป มึงลูกแม่สิเอา ลูกพากันออกออกจากแม่แม่
เอามวยเอาแม่
ลายไทยลายว่ะ
เนาะ
จะสะอ่อนเนาะ
ตอนเทศทำอิฐเทศประคอตัวเดียวอยู่ถึงส้มแท้ส้มมาตัวน้อยๆเลย
เออ เออสะอ่อนเวลาเขาดูดแล้วแล้วเห็นร่างมาน่ะ
เออ
จะสะอ่อน
มันเมาอยู่หันกับโบแม่น้อยก็
ยังก็ยังลายอยู่ ก็เบิ้งเขามาแล้วบึ้งแล้วก็เต้นขึ้นเต้นขึ้นอยู่ โอเคเนาะทุกคนคลิปนี้น้องรถก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อแล้วก็ จีอันซ้อมป่าก่อนเนาะแล้วก็จึงสิถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อเนาะเพราะว่าเครื่องเปื้อนแห้งเบิ่ง
อันเด้อ
อันเสื้อสีขาวเนาะ โอเคเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย
อันนี้เอาทอกซะนี่เนาะ ป้า ยังหลายอยู่ก็ขี้ดิน บ่แม่นปลาเด้
ขี้ดิน
ปลาดุกมาซะ
ได้ไฟแล้วบ่มาเนาะ
พอแล้วเด้อ พวกนี้พากันพอแล้ว ล้างน้ำ มีน้ำล้าง พวกนี้อาบได้นี่ เบิ่งตัวนี้รถ
ตัวนี้ให้มีแต่ปลาเสื่อม โดยเฉพาะเด้อ
พุ่น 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 พุ่น
เดี๋ยวอาบแค่พอ บ่มีน้ำ
ตัวล่างๆ นี่ได้นี่นะ ปลา
พูดอะ ปลาคอ ปลาดุก
สะออดเนาะ
ปลาสะออด
ได้ หม้อน้อยแท้
ตัวนี้ตัวละโล
หม้อน้อยแท้
โล บ่ได้
พุ่นนะ เบิ่ง เอาใส่หม้อบ่ เอาน้ำ
ใส่ก่อนก็ได้
ทุกคน
โอ้ย ตัวนี้นะ
รถ โอ้โอ้
แบตเตอรี่ต่ำแล้ว
ยาไป
ที่เดินอันใด
ใดหน้าไฟบ่มา
ได้น้ำ
เออ
ปลาคอใส่ละ
อยู่อ่างมีบ่
นี่ อันนี้เลือกต่างหาก เอาปลาคอปลาดุก ปลาดุกเอาไว้ต่างหาก
เอาน้ำ
เอาไว้คู่หนึ่ง เอาก็ได้นะ ปลาดุกเอาไว้คู่หนึ่ง เอาออกก็ออกมาจ่ายอยู่นอก สบาย ลงมา เอาคุไปล้างอันนึงมาใส่ปลาด้วยก็ไม่ว่า
ใส่สองอัน อยู่ถุงค่อยเอาให้ไป นั่นก็น้ำกินแล้วบ่ อันนี้เป็นปลาดุกล้วนๆ เออ มันมีแต่ปลาดุก เหลืองเป็นตาแซ่บขนาดเลย
ปลาดุกล้วนๆ ว่ะ ปลาดุก ของกินผู้เฒ่า
อันนี้ปลาคอพุ้นน่ะ
ไก่น้อยก็มาวน
มาแยกไปเด้อนี่เด้อ
น้อยก็แซ่บ แต่ว่าได้ผู้น้อยกินแล้วมันติดมือ
แยกแล้ว
ไปกินตับกับผู้น้อยหน้าดำ บอกว่าบ่ได้กินอันเดอเตอร์เจอปึ๊กเจอตันว่ะ แนวแซ่บแล้วว่าลาย
ใส่น้ำเนาะ อันนี้เอาสระเอาอยู่อัน ดูดเอาอยู่อันนั้นเนาะ อันขัวข้ามบ้าน ห้วย ห้วยข้ามอันมาบ้านเฮาเนี่ยมีขัวตัวหนึงเด้เนาะ เฮาพากันดูดเอาอยู่กองขัวหั่น
ตัวใดสิปิ้งแล้วเอาออกมาเลยนะ
น้องอีมวย น้องอีหน้าเลย
อันนี้แม่นปลาเสื่อม
มา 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 เอามาขังก่อนมา
ปลาเสื่อม
เอาซ้ำๆ มาก้อนขี้แตกก้อนอัน
เหลืองเป็นตาแซ่บขนาด ตายแล้วพุ้นน่ะ
เอา
ปลา ตาสะออดเนาะ
คู่เจ้ามาพี่กิ่งหนึ่ง
ปลาคอ
ไอ้อ้ำ
10 กว่าปีแล้วบ่ได้ดูดน่องลงน่องเลย
คู่เจ้าเอามาพี่กิ่งหนึ่งแล้ว เอาปลามา
นี่
ใหญ่สุดตัวเดียวนี่เนาะปลา
ใหญ่สุดประมาณโลหรือว่า 8 ขีดพุ้นนะคะ
เข้าอ่ะ เข้าปลาคอ
คู่ปลาตัวนี้เนาะ
เข้ามาแล้ว
โอ้ ดองดองดอง
มาจับเอา ปลาคอจริง พอแล้วอ่ะนะ มาคู่
ปลาดุก
เออ
คู่หอยอยู่สิเด้อ
ปลาดุกหนาเด้อนี่เด้อ
แบ่งกันมากิน กินปลาคอปลาเสื่อม ปลานิ่น
ปลาดุกมันบ่
ก้อยว่าปลานิ่น
ปลาดุกเอาไว้คน
เพิ่นดูดเอาอยู่หนอง อยู่อันขัวกองบานนี่เนาะ ขัวข้ามมาบ้านนั่น ได้ปลาเสื่อมได้พุ่น บักใหญ่
บ่ ไฟบ่มาตั้งแต่
ไฟดับ
แต่ 8 โมง
เอา เจ้าเลือกนี่
14 นี่นะ
น้อยก็นั่ง
14 แล้วมื้อนี้เนาะ
เออ 14 แล้ว
เออ แม่นแล้ว แม่นแล้ว
ก็โบก
ปลาเสื่อมล้วนๆ ตัวนี้
อันนี้แหละแซ่บนะ น้องปลาดุก
น้องปลาดุกเนาะ แซ่บสุด
พอกันว่อนไว้บ่อย
ปิ้งได้อ้าย ปิ้งได้ เออ ปิ้งแล้วบัดนั้น
ปิ้งแต่ตัวใหญ่มาหาตัวน้อย
พอดี ผู้เดียว ก็เซาเมื่อยหน่อยนึงก่อน
ตัวน้อยกินสุดท้าย
มาสิพาแม่ปิ้งเฮ้อบัดนี้
ก็ไปหว่านแหที่บางแล้วบ่ได้บ่ ได้แต่ปลากระดือ
มันบ่ทันมัน
บ่ทัน
ทัน ทันบ่ทันเลย
ถ่ายเอาเห็นรูปหน้าปกจากบ้านไป
เอาเลือกใส่ไหม โอ้ เลือกใส่พะเยงไว้ก่อน ไม่เอาไปล้างปลา
เอาปลาค่อก่อน
มาเอาสามอันนี้
ปลากระดือน่ะขึ้นไปก้อย
ถ้าเห็นรูปหน้าปกจากบ้านเลย
เทใกล้ๆ ได้ไหม ยังบ่มีน้ำอาบ
มาแทงปลาค่อเขา
เอาเครื่องอันนั้นมาไหม ไอ้น้อย เครื่อง
เลี้ยวหน้ามาเด้อดูสองสาว
บ่แท้
หน้านั่นนะมีแต่
บ่แทงก็ได้บ่ ฟาดหัวแล้วเอาแตะ
เออ แม่อำเปื้อนๆ แม่น้องแฝด
ทันเลิกกัน
เออ
เฮ็ดนะเธอ
แม่
มาเด้อแม่อำ
มื้อนี้วันวาเลนไทน์เด้อ มากิน
วันแห่งความฮัก
โอ้ ขั้นก็ได้เลือก
บัดสุดท้ายแม่อำเลือกปลาเด้อ
เลือกปลาซิวกาพ่อก้อยฮะ พ่อก้อยแล้วเลือกให้ปลาเลย
เฮ็ดปลาแดกเฮ็ดหยังก็
เลือกได้เอากันเป็นว่านั้นเลือกนั้น
ออกเลยเด้
เลือกได้รถ
ออกเลยเด้
น้ำเอาไปได้เด้อก็
คักเนาะ กล้องโกโปรนี่นะ
เป็นยามนี้เนาะ
เอาไปเอามาโอ้ ได้สัก
มันแห้งจม
แต่เขาเว้าว่าเราสิขายแม่น
เด้อก็ว่าบ่อิดบ่เจ็บ
เราสิขาย
แผนกซ้อมปลาตัวนี้ ทางนี้ ทางนี้ก็เริ่มคั่วปลาละ ตัวนี้ได้ปลานิล ปลานิลใหญ่เพิ่นสิเฮ็ดก้อยเนาะ ไฟก็ดังไว้ละ จักหน่อยก็ปิ้ง แผนกนั้นตำหยังไอ้น้อย ตำข้าวคั่วหวา เออ ตำข้าวคั่วไว้ใส่อันก้อยปลา ก้อยปลานิล ทีแรกก็จะปิ้งปลาค่อก่อนเนาะ แต่ตอนนี้เพิ่นดังไฟยังบ่ทันได้ปิ้งตอนนี้ สิก้อยปลานิลก่อน หลังจากนั้นก็ปิ้งปลาค่อ ปิ้งปลาเสื่อม ปลาเสื่อม นี่เนาะทุกคน หลังจากที่ว่าพากันไปเอามาแล้วก็มาซ้อมมาหยังแล้ว แล้วก็มาปิ้งละเด้อ ตอนนี้เด้อ นี่ ปิ้งปลาค่อ เผาปลาค่อ ตอนนี้ก็เริ่มละ เริ่มเฮ็ดกิน มีปลาเสื่อมแด่ แผนกนี้ก็แม่นสิเฮ็ดก้อยปลา ปลาซิว เพิ่นก็จะมาคั่นแบบนี้ก่อนเนาะ จึงมาก้อย เพราะว่าอาศัยเอาขี้เอาเกล็ดมันออก ประมาณนี้เด้อพี่น้อง แม่น้องปานจะรีวิวให้ทุกคนเบิ่งก็ได้ประมาณนี้เนาะ
ย่านติตี้หลายคน
โอเคเด้อทุกคน สำหรับคลิปนี้แม่น้องปานก็จะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะ ก่อนอื่นก็แม่น้องปานก็ขอขอบมกขอบใจนำ FC ทุกคนเด้อ ที่มาฮับเบิ่งฮับชมคลิปแม่น้องปานแต่ต้นจนจบเนาะ ขอขอบใจหลายๆ เด้อ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ